Recording in progress.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับกลศาสตร์ก่อนสอบนะครับ วันนี้มาในหัวข้อของเรื่องการปล่อยวัตถุนะครับ การปล่อยวัตถุนะครับนะครับ และการโยนวัตถุนะครับ และการโยนนะครับ วัตถุนะ ประมาณนี้นะครับ สองอย่างเลยนะครับ วันนี้มาพร้อมๆกัน ประมาณนี้นะครับ ทีนี้อาจจะต้องคุยกันอย่างนี้ครับว่าการปล่อยวัตถุกับการโยนวัตถุเนี่ยวิธีการเล่นของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือว่ามันคล้ายๆกับตอนที่เราเรียนเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่เนี่ยเรามี U เรามี S เรามี T ใช่ไหมเรามี A เรามี V นะถ้าจำได้ U ตรงนี้ก็คืออะไรครับผมอัตราเร็วต้นใช่ไหมหรือความเร็วต้นอัตราเร็วต้นเนาะส่วน S ก็คืออะไรครับระยะทางใช่ไหมระยะทางระยะกระจัดอะไรก็ว่าไป T คือเวลาใช่ไหมครับเวลา ส่วน A ก็คืออะไรครับผมความเร่ง ความเร่งเนี่ยในความหมายก็คืออัตราการเพิ่มขึ้นของความเร็วนะครับในหนึ่งวินาทีเรามีความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คืออะไรครับความอัตราเร็วปลายนะครับ อัตราเร็วปลายนะครับประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเข้าใจตัวละครของเราก่อนหน่วยของเราคืออะไรบ้าง หน่วยของเราคือเมตรต่อวินาที ตรงนี้คือหน่วยเป็นเมตรนะ อันนี้คือหน่วยเป็นอะไรครับ วินาที อันนี้คือหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อัตราเร็วปลายตรงนี้คืออะไรครับ เมตรต่อวินาทีประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้นะอ่ะทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเอาละเมื่อมองดูจากตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสูตรที่เราอาจจะต้องรู้นะครับ เพื่อประกอบการคำนวณนะครับ ประกอบไปด้วย v เท่ากับ u บวก at นะครับ s เท่ากับเท่าไหร่ครับ u บวก v เนาะส่วนสองคูณกับ t นะครับ แล้วก็ s เท่ากับ ut บวกกับหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as นะครับ หรืออาจจะมีอีกสูตรหนึ่งที่นานๆจะมาสักที s เท่ากับ vt เนาะลบกับเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสูตรนี้จะขาดไปตัวนึงคือขาดอะไรครับ ขาด s สูตรนี้จะขาดอะไรครับ ขาด a สูตรนี้จะขาดอะไรครับ อืม ขาด v สูตรนี้ขาด t นะครับ แล้วก็สูตรนี้ขาดอะไรครับ ขาด u นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดนะ ทีนี้เมื่อเรามองดูจากตรงนี้ เราก็จะมาวิเคราะห์นะฮะ ปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือปัญหาการที่เราปล่อยวัตถุนะ ปล่อยวัตถุ เรามีมวลอยู่ก้อนหนึ่งใช่ไหม เราก็นะถือไว้อย่างเงี้ยนะเราก็ปล่อยวัตถุไปนะครับประมาณนี้วัตถุมันก็จะไปฮะร่วงลงมาปิ้วอย่างนี้ใช่ไหม นะครับวัตถุมันก็จะร่วงลงมาอ่ะนี่คือการปล่อยวัตถุนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งคือการโยนวัตถุนะครับ ก็คืออีกแบบนึงอีก การโยนวัตถุเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็คือมันจะต้องมีการขึ้นใช่ไหมครับ โยนขึ้นไปปิ้วนะจะถึงจุดสูงสุดใช่ไหมครับ แล้วก็มีการเคลื่อนที่ลงประมาณนี้ อือฮึลักษณะอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผลที่เราสังเกตเห็นได้นะครับ จากกระบวนการพวกนี้ก็คือว่าเมื่อเราเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ ไปถึงจุดสูงสุดนะครับ มันเหมือนกับประมาณว่ามีการพักคิดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไปดูทีละอันก่อนอ่ะดูดูนี้ก่อนนะครับ การปล่อยกันนะ การปล่อยนะครับ วัตถุนะนะครับ ให้ลงมาลงมานะ ภายใต้นะครับ แรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งเราอาจจะเรียกมันว่าอะไรครับ การตกอย่างอิสระเนาะ การตกอย่างอิสระประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้การตกอย่างอิสระนี่ก็คือตอนแรกเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เราก็ปล่อยลงไปใช่ไหมประมาณนี้มันก็ตกลงไปนะที่เราเห็นนะครับ ประมาณนี้ พอตกลงไปปุ๊บใช่ไหมจากตรงนี้เราก็ลงมาลงมาลงมาแล้วก็ลงมาประมาณนี้นะครับ นี่คือการตกอย่างอิสระนะอ่ะประมาณนี้นะครับเอ่อสิ่งที่เราเจอนะครับสำหรับปัญหาในข้อนี้ก็คือว่าทุกๆหนึ่งวินาทีที่มันตกลงมาเนี่ยมันจะมีความเร็วบวกนะครับการบวกความเร็วเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะมาจากค่าที่ชื่อว่าค่า g ซึ่งมีค่าเท่าไหร่ครับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าเราจำได้ค่า g นี้มาจากไหน มาจากสูตรที่เราเคยเรียนว่า f ใช่ไหมฮะ เท่ากับ g m หนึ่ง m สอง ส่วนด้วย r กำลังสองประมาณนี้นะครับ มาจากสูตรนี้นะ ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ค่า g อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้พิสูจน์ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามดูคลิปต่อไป ทีนี้พอเราปล่อยวัตถุลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะเห็นว่าอันนี้คือวินาทีที่ศูนย์ วินาทีที่ศูนย์นะก็คือวัตถุยังหยุดนิ่งอยู่เลยนะครับวัตถุ ยังหยุดนิ่งอยู่เลยนะครับ แต่พอ เราปล่อยลงมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแบบนี้อันนี้อาจจะเป็นวินาทีที่หนึ่ง นะครับลงมาแบบนี้นะอันนี้ก็คือวินาทีที่สองนะครับ อ่ะ ซึ่ง ความเร็วมันก็จะต้องมีการบวกเพิ่มแต่ว่าเราอาจจะไม่ใช้ เก้าจุดแปด แล้วกันนะ เก้าจุดแปด มาจากการคำนวณที่แม่นยำ จากการใส่ค่าต่างๆตรงนี้ออกมามันก็ได้เป็นทศนิยมนะครับแต่ว่าขอประมาณแล้วกันนะขอประมาณเป็นสักว่า g เป็นสิบได้ไหม ประมาณนี้นะ ขอสัก g เป็นสิบแล้วกันประมาณนี้ครับ เมื่อ g เป็นสิบเนี่ยครับสิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรครับจากตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าณ เวลาเท่าไหร่ครับ t เท่ากับหนึ่งวินาทีณเวลานะ t เท่ากับหนึ่งวินาทีนะครับ วัตถุ มี ความเร็ว ใช่ไหมความเร็วนะ จากเท่าไหร่ครับ จากศูนย์เมตรต่อวินาที กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น อยู่ที่สิบเมตรต่อวินาทีย้ำว่าจริงๆไม่ใช่สิบนะต้องเป็น เก้าจุดแปด นะครับก็คืออันนี้เราประมาณประมาณเอานะครับก็คือณเวลาที่หนึ่งวินาทีนะเราก็จะเห็นว่าโอเคแหละตอนนี้มันกลายเป็นเท่าไหร่ครับสิบเมตรต่อวินาที ก็คือจะมีการเพิ่มขึ้นนะทุกๆ วินาทีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นบวกสิบบวกสิบบวกสิบประมาณนี้นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ในช่วงเวลาเท่าไหร่ครับ สองวินาที นะสองวินาทีนะ วัตถุก็จะมีความเร็วเปลี่ยนจากเท่าไหร่ครับผม เปลี่ยนจาก สิบเมตร ต่อวินาทีกลายเป็น ยี่สิบเมตรต่อวินาที ดังนั้นถ้าเกิด วินาทีที่สาม มันก็จะเป็นยี่สิบไปเป็นสามสิบอะไรอย่างนี้เป็นเรื่อยๆนะครับนะ จนอาจจะกล่าวได้ว่าค่า G ตรงนี้มันก็คือตัวแทนของค่า A ในภาวะที่เราคิดปกติเรื่องของความเร่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นการตกลงมาเนี่ยก็คือเป็นอย่างนี้ค่า G นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือไงครับผมค่า G เนี่ยนะครับนะมันจะมีทิศที่ลงข้างล่างตลอดนะครับค่า G นะ นะครับทิศ ของอะไรครับของ G เนี่ยนะครับจะต้องมีทิศ นะครับ ตั้งฉาก ตั้งฉากกับใครครับตั้งฉากกับพื้นโลก นะครับ พูดง่ายๆว่า เวกเตอร์ของตัว G เนี่ยเหมือนกับดาบที่แบบลงไปปักบนพื้นโลกเลย ก็คือมันจะต้องลงเสมอเลยนะครับนะมีทิศลงเสมอ ดังนั้นแล้วถ้าเราปล่อยลองลองลองคิดในใจนะ ถ้าเรา ถ้าเราปล่อย วัตถุให้มันเคลื่อนที่ในอากาศโดยใช้ G เป็นสิบนะโดยประมาณนะ ผ่านไปสิบวินาที มันก็จะเป็นไงครับ บวกไปสิบ สิบ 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 สิบครั้ง สิบวินาทีก็ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเมตรต่อวินาทีใช่ไหมถ้าเกิดเรามีเวลาอยู่ในอากาศนานๆนะครับนะประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติมันอาจจะมีเรื่องของแรงต้านอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับโอเคนะนี่คือการปล่อยวัตถุลงมานะครับ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้การปล่อยเสร็จสิ้นไปแล้ว นะครับการปล่อยเสร็จไปแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นอะไรครับการโยนบ้างนะครับทีนี้มาเป็นการโยนเราก็จะโยนด้วยอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็ตกลงมาอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การโยนเนี่ยมันก็ต้องคิดยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามันเหมือนมันจะมีขาขึ้น ใช่ไหมหนึ่งอัน แล้วก็มีขา ขาลงอีกหนึ่งอัน ใช่ไหมมีขาขึ้นกับขาลงเนาะ ซึ่งถ้าเรามองดูเราจะสังเกตเห็นว่านี่ ไอ้ตอนขาขึ้นเนี่ยเราก็โยนขึ้นไปนะประมาณนี้นะครับ ขาลงเนี่ยก็โยนโยนลงมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ มองในชีวิตประจำวันอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันจะจบที่ตรงนี้คือจุดสูงสุดเป็นตัวที่เปลี่ยนจากวิถีการเคลื่อนที่ขึ้นเป็นวิถีการเคลื่อนที่ลงนะครับนี่คือจุดสูงสุด นะ เพราะฉะนั้น เวลาเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีความ ความพิลึกพิลั่นนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเวกเตอร์ขึ้นบนกับลงล่างเหมือนที่เราเคยเรียน นะครับขึ้นบนเนี่ยจะเป็นบวก j ใช่ไหมลงล่างจะเป็นลบ j ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองอยู่เราจะเห็นว่าตอนที่เราโยนขึ้นไปวัตถุเนี่ย อาจจะมีเวกเตอร์ความเร็วต้นที่ชื่อว่า u ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบ u ขึ้นบน j ขึ้นบนงั้น u ก็น่าจะเป็นบวกนะฮะอันนี้ลงมานะ ตะกี้เหมือนเหมือนที่บอกครับว่าค่า g เหมือนกับดาบที่ปักลงพื้นนะครับมันก็ต้องเป็นลบ ใช่ไหมค่า g นะ ก็อาจจะต้องเป็นลบเพราะว่ามันลงพื้นตรงนี้นะนะครับนี่ขนาดของมันนะครับประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ถ้าเรามองดูจากตรงนี้อีกนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเกิดเรามองที่ตรงนี้ค่า v ตรงนี้มันก็จะเป็นลบใช่ไหมฮะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดมอง v ตรงนี้ v ก็จะเป็นบวกใช่ไหมมันเป็นขาขึ้นกับขาลงประมาณนี้นะครับ อะไรลักษณะนี้นะครับดังนั้น สิ่งที่เรา จะต้องมีก่อนที่เราจะเริ่มคำนวณการโยนวัตถุขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องพิจารณาอะไรครับ พิจารณาทิศของเวกเตอร์ให้ดีนะทิศของเวกเตอร์ นะครับโดยการกำหนดบวกลบอะไรให้มันดีก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับนะประมาณนี้อ่ะ ลักษณะนี้นะครับอ่ะนี่คือรูปที่เกิดขึ้นทีนี้ สิ่งที่เรามีนะครับตัวนี้ เมื่อเรา โยนขึ้นลงนะครับเราก็ใช้สูตรเดิมได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็แค่ตรงไหนที่มันมีตำแหน่งของอะไรครับ A ให้เปลี่ยนเป็นตัว G นั่นเอง ให้เปลี่ยนเป็นตัว G ให้เปลี่ยนเป็นตัว G แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นตัว G ประมาณนี้นะครับอ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกอไก่ตรงนี้นะฮะตัว A แล้วกัน A ก็คือการปล่อยวัตถุลงมานะครับส่วน B ก็คืออะไรครับการโยนวัตถุนะครับนะ ตัวนี้คือตัว B นะ B คือการโยนวัตถุ นะครับการโยนวัตถุนะ การโยนวัตถุนะครับประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง ฝึกคำนวณดูนะครับทั้งสองลักษณะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยหรือการโยนนะครับนะอ่ะเรามาลองดู ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับนะ เรื่องของการปล่อยเนี่ย เราอาจจะเริ่มคำนวณโดยที่แบบว่าอ้าวแล้วเราไม่เห็นมีการกำหนดทิศเวกเตอร์เหมือนตอน B เลยตอน A เนี่ยก็จริงๆกำหนดก็ดีนะครับจริงๆกำหนดก็ก็ดีแต่ว่า ครูกำลังนั่งคิดว่ามันไปทางเดียวกันหมดนะครับไม่มีใครที่แบบสวนทางขึ้นมาประมาณนี้นะ เราจะกำหนดทิศเวกเตอร์เวลาแบบมันมีการสวนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราไม่หลงเรื่องเครื่องหมายนะครับประมาณนี้นะอ่ะลองดูครับอันนี้เดี๋ยวมาลองแบ่งพื้นที่นิดหนึ่ง นะครับไป เริ่มครับ หน้านี้เอาสักสามข้อนะครับ แบ่งพื้นที่ให้เรียบร้อย นะครับประมาณนี้นะ อ่ะ โอเคสวยงามอ่ะเริ่มครับ ข้อที่หนึ่งครับ อี เอ็กซ์ หนึ่งครับ อี เอ็กซ์ หนึ่งนะ อี เอ็กซ์ หนึ่ง นั้นกล่าวว่านะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะครับผมนะปล่อยวัตถุ นะปล่อยวัตถุ ให้ ตกลงมา ตกลงมานะครับจากหยุดนิ่ง ปล่อยวัตถุให้ลงมาจากหยุดนิ่งนะครับผมนะ เป็นเวลา นะครับเป็นเวลา สองวินาที นะครับสองวินาทีนะ อ่ะก็จะมีคำถามถามว่า วัตถุ นะครับนะ จะ มี ความเร็ว เท่าใด อันนี้คืออันแรก กับอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับผม ระยะทาง ระยะทาง ที่ วัตถุ สามารถ สามารถ เคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลงมาได้ เคลื่อนที่ ลงมา ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเริ่มเลยครับ U S T G V ครับ ประมาณนี้ อ่ะ เราปล่อยวัตถุใช่ไหมเราปล่อยวัตถุนะ ประมาณนี้นะ มันก็ตกลงมาปิ้ว ประมาณนี้นะครับ อ่ะลงมาอย่างนี้นะ อันนี้คือวินาทีที่ศูนย์ใช่ไหมครับ นี่คือวินาทีที่สอง นะครับ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง G ลงมาตรงนี้นะครับอ่ะ ก็ทิศเวกเตอร์อาจจะไม่ต้องซีเรียสมาก เพราะว่าไม่มีใครวิ่งสวนเลย G ของเรามีค่าเป็นบวกสิบนะ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง U ของเรามันใช้กริยาคำว่าปล่อย ปล่อย U ก็คือศูนย์เนาะใช่ไหม มันก็คือศูนย์เมตรต่อวินาที นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสองวินาที ประมาณนี้นะครับอ่ะ จากจุดนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมาหาค่า S กันนะครับผมและหาค่า V ด้วย อ่ะ ก็กลับไปดูสูตรนิดนึงถ้าเราจำไม่ค่อยได้นะครับนี่สูตรอยู่ตรงนี้นะหรือว่าเรากรอวิดีโอกลับไปดูก็ได้นะครับอ่ะเรามาลองดูนะ งั้นผมน่าจะต้องการหาค่าอะไรครับ ต้องการหาค่า v ก่อนละกันขอตัด s ทิ้งก่อน สูตรตัด s นั้นง่ายมาก v เท่ากับ u บวก gt ประมาณนี้นะครับ v เท่ากับ u u คือเท่าไหร่ครับศูนย์บวก g g คือสิบนะ แล้ว t คือเท่าไหร่ฮะ t คือสองประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบเมตรต่อวินาที นะครับอ่ะเรียบร้อยตรงนี้ได้ยี่สิบ อ่ะ เราก็ unlock ตัว s หากันดีกว่าไหม เรามีสูตรดีใช่ไหม s เท่ากับเท่าไหร่ครับ u บวก v ส่วนสอง คูณ t นะครับอ่ะไปครับ s ของเราก็คือ u มีค่าเท่าไหร่ครับศูนย์ v มีค่ายี่สิบ บวกนะส่วนสอง คูณกับ t t คือสองนะครับตัดได้ชึบชึบ s ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบเมตรนั่นเอง นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ครบเลยนะครับถ้าจะวาดรูปก็คือว่าอันนี้ตกลงมานะ ก็คือยี่สิบเมตร นะครับแล้วความเร็วที่กำลัง เคลื่อนที่มาตรงเนี้ยก็คือเท่าไหร่ครับยี่สิบเมตร ต่อวินาทีประมาณนี้ นะครับ นี่ก็คือ อ่าล็อตแรกของเรานะครับการปล่อยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่ซับซ้อนมากเรื่องการปล่อย ประมาณนะครับ อ่ะต่อไปครับ อี เอ็กซ์ สอง ครับผม อี เอ็กซ์ สอง คือเราโยนวัตถุหน่อยแล้วกันนะอ่ะ อี เอ็กซ์ สอง ครับ อ่ะ ครูไผ่ขอโยนวัตถุแบบนี้ครับ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนิ้วละ หรือต่างดาว อ่ะประมาณนี้นะ ไปโยนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถึงจุดสูงสุดครับอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้ ครูไผ่ก็เลยบอกว่ายังไงครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เวลาในการโยนนะครับ สองวินาที นะครับสองวินาที นะครับในการโยนตรงนี้นะให้ U ตรงนี้ไม่รู้เป็นเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ใช้เวลาในการโยนประมาณสักสองวินาทีถึงจุดสุดยอดจุดสูงสุดนะครับ อ่ะโอเค ถ้าเกิดเราใช้ นะครับเวลา ในการ โยนครับ วัตถุ นะ ถึงจุด สูงสุด ที่เคลื่อนที่ได้ที่เคลื่อน ที่ได้นะครับประมาณนี้นะ ครูไผ่อยากจะทราบว่านะครับจงหา ระยะ จาก จุด โยน นะครับ จนถึง จุดสูงสุดครับว่ามีค่า เท่ากับเท่าไหร่ครับไปครับ เราจะเห็นว่า U S T G V ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ มีอะไรบ้างอ่ะน่าสนใจนะครับอ่ะเรามาลองดูนะ U ของเราไม่รู้คือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ T ของเราคือสองวินาทีอ่ะครูบอกว่าเวลาโยนอันตรายนะกำหนดทิศเวกเตอร์หน่อยไหม ขึ้นบนเป็นบวกนะครับแล้วก็ลงล่างเป็นลบ อ่ะลองคิดดูสิครับสักสิบวินาทีว่า เรามีอะไร อีก อืม เรามีอะไรครับ น่าสนใจ อืมเรามีอะไรเนาะ อ่ะ คำตอบครับคือค่า g ไงครับใช่ไหม ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง g g เราติดลบด้วยเพราะว่ามันลงไปทางลบเนาะ ก็เป็นลบสิบ และที่จุดนี้ฮะตรงสองวินาทีมันเป็นจุดสูงสุดใช่ไหม ผมบอกเสมอว่าจุดสูงสุดมันจะหยุดแป๊บนึง เพื่อเตรียมตัวที่จะเป็น ทิศทางของการลงนะครับนะ landing ลงนะครับ v ก็เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับศูนย์ประมาณนี้ เมตร per second เนาะประมาณนี้นะครับ โอเคครูไผ่ต้องการอะไรครูไผ่ต้องการหา s ครูไผ่ต้องตัดอะไรครับตัด u ทิ้งอ่าที่บอกว่าไม่ค่อยมีวันนี้มีละ สูตรตัด u คือสูตรนี้ใช่ไหมครับอ่ะมาเลยครับ s เท่ากับ vt ลบเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง S ได้เท่าไหร่ทราบไหมครับไม่ทราบ U ได้ศูนย์ครับ T ได้สองครับ ลบกับเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนสอง G ได้ลบสิบครับ และนี้ก็คือเท่าไหร่ครับสองยกกำลังสองก็ได้ศูนย์ไปนะ ศูนย์นะลบเจอลบกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณกับเท่าไหร่ครับคูณกับสี่ อันนี้ตัดได้ S ของเราก็คือมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเมตร ประมาณนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ อ่ะนี่ก็คือข้อที่สอง เรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อไปข้อที่สาม นะครับ ขอ copy รูปดีกว่า อ่ะเราโยนวัตถุไปอย่างนี้นะ ถึงจุดนี้ แล้วมันตกกลับมาอย่างนี้ฮะ อันนี้ขึ้นไปนะ อืมประมาณนี้ นะครับ นะเป็นขาลงละเป็นขาลง นะนะครับข้อนี้จะให้ลองไปคิดเองดูนะแล้วมาตอบในคอมเมนต์หน่อยนะครับนะ ช่วยมาตอบในคอมเมนต์หน่อยว่าข้อนี้คิดยังไงครับก็คือว่า จากรูป นะครับ เริ่มต้น โยน ด้วยความเร็ว นะครับสามสิบเมตรต่อวินาที นะครับ คำถามก็คือว่านะครับ จากตรงนี้ในภาพเนี่ยเมื่อ วัตถุ เคลื่อนที่ผ่านจุดสูงสุด เคลื่อนที่ ผ่าน จุด สูงสุด นะครับ และ กำลังตกกลับมา กำลัง ตกกลับมา โดยขณะนั้น โดย ขณะนั้น ครับ วัตถุ นะครับ มี ขนาดของความเร็วนะครับ วัตถุมีขนาดความเร็วนะอยู่ที่เท่าไหร่ครับในภาพ สิบเมตรต่อวินาที จงหานะครับเวลา นะครับนะ ของการ เคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ หนีนะครับอ่ะนี่คืออันแรก จงหาเวลาของการเคลื่อนที่นี้นะครับนี่คืออันที่หนึ่งนะ จงหาเวลาของการเคลื่อนที่นี้ นะครับ อ่ะทีนี้ต้องต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะนี่ที่เรามีคือตรงนี้นะ สิบเมตรต่อวินาที วัตถุนะตรงนี้นะครับ อือฮึอ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเวลาใช่ไหมเราก็คิดว่าไม่น่ายากใช่ไหมเราก็ตั้งเลยไหม U S T G V นะฮะ จัดการให้เรียบร้อยใครขึ้นใครลงดูให้เรียบร้อยอันนี้คือไงครับลงก็เป็นลบขึ้นก็เป็นบวก เห็นไหมประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเราจะได้ว่าอะไรครับผม G ที่ลงมาก็ควรจะต้องเป็นอะไรครับ ควรจะต้องเป็นลบใช่ไหม ก็คือลบสิบอยู่ตรงนี้ นะฮะ U ของเราเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบขึ้นไปข้างบน U ต้องเป็นบวกเพราะว่ามันมันทิศบวกอย่างนี้นะครับ อันนี้ V นะ V กำลังเป็นขาลงเลยตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับลบสิบด้วยประมาณนี้ นะครับ ผมต้องการเวลาผมตัดอะไรทิ้งครับผมตัด S ทิ้งอ่ะง่ายเลย ก็คือ V เท่ากับ U บวกอะไรครับ เอ ที V ผมได้ลบสิบ นะฮะ U ผมได้เท่าไหร่ครับสามสิบ ประมาณนี้นะ บวกกับ A A ผมได้ลบสิบ นะครับและนี่คือ T เนาะ ย้ายข้ามไปครับสิบลบสามสิบครับ ตรงนี้บวกเจอลบได้ลบสิบครับประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ออกมาเป็นลบเท่าไหร่ครับสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับลบสิบ t ตัดได้ตัดได้นะครับตัดได้ตัดได้สุดท้าย t มีค่าเท่าไหร่ครับ สี่วินาทีประมาณนี้ ก็คือจากเหตุการณ์ตรงนี้ถ้าเรามองดูนี่คือเวลา t เท่าไหร่ครับ ศูนย์วินาทีนี่คือเวลา t เท่าไหร่ครับ สี่วินาทีประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็คือ เป็นสรุปนะครับของการปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งตกลงมานะครับผมนะ จะสังเกตว่าค่าความเร่ง G เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะอาจจะโน้ตไว้นิดนึงนะ สิ่งหนึ่งก็คือการโยนเนี่ยนะครับเราจะได้ว่าอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับผม ค่าใช่ไหมครับ ค่า G หรือชื่อภาษาไทยคืออะไรครับ ความเร่งนะ เนื่องจากแรงโน้มถ่วง เนื่องจาก แรงโน้มถ่วง นะ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือยังไงครับผมมีขนาด และทิศทางนะ เป็นไงครับผมคงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยเท่าเดิมตลอดประมาณนี้นะครับ โอเคนะก็คิดว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับการเตรียมตัวสอบนะครับเรื่องของการโยนวัตถุขึ้นฟ้านะครับได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะจริงๆแล้วไอ้โจทย์แบบนี้ยังมียากกว่านี้อีกแต่อันนี้คือสำหรับเป็นอะไร EP หนึ่งใช่ไหม EP หนึ่ง EP หนึ่งก็จะอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับก็ประมาณนี้ คิดว่าพอ พอไหวนะโอเคนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ